กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะกายยินดีกับสู่ช่องบ่าวสีพอง channel พี่น้องเอ้ย นะมื้อนี้บ่าวสีพองกะสิได้มาหา สาวติ๊กหรือว่าสาวนาเนาะ สาวติ๊กนาก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นมีสองชื่อ อ่ะเฮากะ ได้มาฮอดมาถึงที่เพิ่นเรียบร้อยเนาะแล้วเฮากะสิไป สัมภาษณ์ทักทายสบายดีทางเพิ่นเลยเนาะว่าเป็นจังไดเนาะ เฮากะบ่ได้มาหาเพิ่น ประมาณสี่ห้ามื้อแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอะไปทักทายสบายดีเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้อง อ่ะโอเคสบายดีซะนะ
โดยสบายดี
เออสบายดีโอเค
มันก็ ย้านมัน คือว่าหั้นแหละเนาะหมูมันก็มีกลิ่น
แม่น
โดย
โดย
เอาไผสนอนเผาอยู่นาน
อยู่นาก็มีนาแม่เฒ่าอยู่นะหั้น
โอ
โดย้
เอาไหม
ยามแลงยามหยังป้ายพุ่นเลยบ่
แม่น
อืม
ก็หาก็เลี้ยงหาก็เลี้ยงเทื่อเดียวนี่เดะ
อืม
โดย
คิดว่านั่นแบบตอนเช้าได้ไปเกลือ
โดยแม่น
อืม
ตอนแลงแล้วก็ไปใหม่อีก
อืมตอนแรกนี่กลับมาอีกบ่
โดยแม่น
อ๋อ
ก็บอกอีก
ไกลบ่นาเจ้ากะ
ก็บ่ไกลประมาณประมาณสามหลักนี่แหละ
โอ้ยก็
อ๋อสามหลักไกลเติบบ่ไกลปานใด
บ่ไกลปานใดเนาะ
โดยประมาณสามหลัก
แม่น
มื้อนี้ก็เฮาก็ได้แวะเวียนเข้ามาตอนเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ทีมงานเฮาก็
แต่ว่าเพิ่นทันได้กินข้าวซ้ำจ๊ะ
โดย
กินแล้วกินแล้วกินแล้วจังออก
เออกินข้าวกับห้ยังเด้มื้อนี้เนาะ
โอ
กินข้าวกับปิ้งเป็ด
เออ
โอ้ของแซ่บเนาะ
<laughs> เอาเจ้าออกไปไผเอาลูกเจ้าซะ
น้องสาว
อ๋อ
ฝากเพิ่นไว้
ฝากไว้นำเอื้อยนำน้องเนาะ
โดย แม่น
เพราะว่าโรงเรียนเพิ่นพักเนาะมื้อนี้
อืม
แม่นโรงเรียนเพิ่นฝากเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ก็เลยฝากเพิ่นไว้
หยุดเพิ่นหยุดวันครูบ่
อาจสิแม่นติบ่เนาะ
คือว่าเนาะ คือ
โดย
<laughs>
อาจสิแม่น
เพราะว่าจังเพิ่นจังมีเวลา เอาหลานให้เฮาก็ได้ไปถ้าบ่มีผู้เอาได้สิเอาไปนำบ่
ก็เอาไปนำใส่เป้ไปนำ
อื
ว่าซี้นะ
ม
โอ
ตอนยังน้อยก็ใส่เป้แต่พอดีช่วงนี้หั้นน้องเพิ่นมาเข้าโรงเรียนแล้วเพิ่นก็มาอยู่นำก็เลยฝากน้องเพิ่นอยู่
้
โอ้
โดยปกติก็สิเอาไปนำใส่เป้เป้เด็กน้อยนะ
โดย
โดย แดดๆร้อนๆก็ไปแหละ
ๆโอ้
<laughs>
<laughs> ผู้ใหญ่สิไหวดอกเนาะ
เลี้ยงหลายอยู่บ่หมูนะ
โดย
อืม
ก็ประมาณ สิบเอ็ดตู้
โอ้
โอ้
ได้สมควรเลยเนาะ
โดย
เจ้าเอาหยังเกลือมัน
ก็บางทีก็ไปลกผักอยู่กลางนามาให้มันแล้วก็บางทีก็ต้มบอน
โอ้
อืม
โดย
ประมาณจักโลแล้วเดี๋ยวนี้หมู
แต่
ใหญ่แล้วบ่
ก็บ่รู้ก็ใหญ่เติบ โดย
ขังไว้บ่ เป็นคอกใหญ่ได้เนาะ
ซื้อบ่หรือว่าอัน พอเอาซื้อบ่
ซื้อเอา
โอ้
ซื้อลองมาเลี้ยงเบิ่งหั้นนะ
อืม
โอ้ตัว
เลี้ยงเบิ่งยามขากเขิน
เจ้าซื้อตัวเท่าไหร่ก็จะซื้อ
ตัวละพัน
โอ
โอ้ซื้อตัวละพันซื้อ
้
โดย
แต่โดนบ่
ก็โดนเติบแล้วประมาณสิเข้าสี่เดือนละ
โอ้ยมันก็ใหญ่เติบแล้วหมูเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
เลย
แต่หลักๆแล้วนี่หั้นก็เฮ็ดปีนี้เนาะ
มี
โดยแม่นก็ก็ลองลองเลี้ยงเบิ่งก็บ่ได้มีประสบการณ์อิหยังดอกก็ลองลองเบิ่งหั้นนะ
แม่น
อันทางฐานะขึ้นได้ถึงถึงอยากเลี้ยงหมูมีไผแนะนำอะ
ก็ ก็บ่มีก็บ่มีแต่คิดว่าเวลายามบ่มีเงินหั้นน่ะยามเราบ่มีเงินแล้วก็พอได้จับแต่แม่นพอได้
อ๋อเวลาจำเป็น
ช่วยตัวเองหั้นนะ
อ๋อ
โดย
คันเราบ่มีเงินบ่มีคำก็คือสิเราสิแล่นหาผู้ใดก็ยากหั้นนะคันเราบ่มีสิ่งบ่มีของหั้นนะ
แม่น
โอ
โดย้เราเราต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเอง
โดย
แม
ได้ไป่นอนเฝ้าบ่
นเนาะ
โดย
อ๋อ
ให้ไปนอนเฝ้า
ก็ น้องชายน้องชายลูกของน้าสาวหั้นแหละเพิ่นอยู่นานำแม่เฒ่าเพิ่นก็เลยนอนอยู่ในเถียง
แต่แต่ว่าหน้าใกล้กันเนาะเดี๋ยว
อืม
โดยแม่นนาหนูติด้กันเลยนานะ
โอ โอ
เออ
โดย้
เลี้ยงแต่หมูบ่งัวควายบ่ได้มีบ่
ก็งัวก็ อันนี้ฝากไว้นำแม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งให้
อืม
โดย
งัวยังฝากเพิ่นเนาะ
โดยแล้วก็เฮ็ดสวนมันนำ
โอ้ขยันเลยเนาะ
มื้อนี้เราก็ได้มี
โอ้
ขยันได้
โอกาส
ถือว่าเพิ่นเพิ่นนี่ป้าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวถือว่า
อันนี้เนาะ
ขยันเนาะ
คนขยันผู้หนึ่งพี่น้องเนาะสุด
โดย
โดย
ยอดเลย
เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ก็เฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างแบบสิบ่แทบบ่มีเวลาเลยนะแทบสิบ่มีเวลานอนเว้นเลยนะ
แม่น
<laughs> อยากนอนอยากนอนก็บ่มีเวลานะ
แม่นของเฮ็ดอัน
เลย
โดย
หนึ่งมันยังอันหนึ่ง
อย่างเลยเลี้ยง
แม่น
อืม
หมูปลูกมัน
แม่น ไป
เลี้ยง
อืม
ทางหนึ่งแล้วก็มีทางหนึ่งว่า
วัว
แม่น
ซี้นะก็วนไปวนมา
อีกอย่าง
ลงคลิปเลย
ว่าซี้นะ
ตื่นเช้ามาก็ต้องเอาลูก
แม่น
ป้อนข้าวป้อนน้ำเรียบร้อยจึงได้ออกไปเลี้ยงเกลือหมู
แม่น แม่นแล้วก็เวียกเรือนเวียกซานอีกแล้วก็เกียมไปเกือหมู
อ่า
โอ
นี่
ว่าซี้นะ
้
แต่ก็หมูมาก็เอาลูกต่อ
แม่น
ถือว่าเพิ่นก็บ่มีเวลาสิพักผ่อนเนาะ
แม่นบ่ค่อยมีเวลา
อืม เป็นจั่งใดซะบ่อยากได้ผู้มา ดูแลมานั่นช่วยได้บ่
ก็อยากได้อยู่แต่สงสัย <laughs> เพิ่นบ่มักก้นมันติว่า <laughs> ย้านผู้บ่าวมักเกี่ยวข้าวหลายกว่า
<laughs> โอ้ยเพิ่นก็มักคือกันอยู่แจกแหล้วเนาะ
โดย
เราก็ยังบ่รู้ยังบ่ลองเบิ่งเด
อื้ม
โดย
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นเลี้ยงหมูก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
โดย
แต่ว่าทางอันสาวนานี่ ตั้งแต่เปิดใจมานี่ก็มีคนถูกใจบ่
ก็เราก็
มีอยู่บ่
มันเว้ายากอะจักสิว่าถูกใจหรือบ่ถูกใจว่าซี้นะก็ลมเบิ่งก่อนเพราะว่าเราก็บ่รู้นิสัยเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นแม่น
บางทีตอนเพิ่นอยากได้เราเพิ่นก็เว้าดีดีบัดพอเพิ่นออกหลายแล้วทีนี้ก็มันก็มีคือกั้น
โอ โดยโดย
แล้วก็มีบางคนเนาะโทรมาหาสาวนานี่แหละ
แม่น
เลย
มื้อคืนนี่เนาะ
เลย
โดย
โทรมาโทรมา สาวนาก็เออเลยว่าว่าเออลูกค้าลูกแน่หั้นน่ะก็ยังโทรโทรโทรแล้วก็ด่าสาวนามาแล้วก็มี
โอ
อ้าว
อันนี้ค่ะอันนี้ก็บ่แม่น
้ โดย
แบบนั้นก็มีเนาะ
คนไทยเลยคนลาวเรานี่แหละ
โอ้ย
โดย ด่าถึงพ่อถึงแม่เลยได้เราบ่รับน่ะโอ้ว่ะผู้บ่าวอิหยังคือ
อืม
ถ้า
อันนี้
เป็นจั่งซี้
ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปเอาเอาเป็นผัวแฮ่งกระเต็กเนาะแบบนี้
แม่นขนาดอันนี้ยังบ่ได้ลมกันพอคำเลยเดะ
โอ
อืมโดย
โทรมาโทร้มาน้องก็บอกว่าน้องคาลูกอยู่เพราะว่าน้องต้องเบิ่งลูกเดะ
แม่น
เพราะว่าแผลเพิ่นบ่ทันเพิ่นบ่ทันแก้ให้บ่แผล
แม่น
ยังบ่ได้แก้บ่
แผลเพิ่นยังอักเสบ
โอ
อืม
เพราะว่าเพิ่น้ย่างหลาย
โอ
เด็กน้อยเรา
โดย
้
ระวังบ่ได้เนาะ
โดยแม่เพิ่นย่างหลายน้องก็เลยว่าเบิ่งลูกเป็นพิเศษหั้นนะบ่อยากให้เพิ่นย่างหลายหั้นนะ
อืม อืมแม่นอันนี้ก็ต้องให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะก็ต้องเข้าใจน้องนาแน่พี่น้องเอ้
โดย
โดย
ยเพราะว่าเพิ่นนี่ก็เป็นแม่ลูกอ่อน
โดย
แม่นเพราะว่าอีกอย่างมันบ่มีผู้สิเบิ่งนำถ้าเรามีแม่ก็ยังไคหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นหรือว่าเรามีเอื้อยมีน้องว่าซี้นะโดย
แม่น คันมีเอื้อยมีน้องมีลูกมีหลานก็ยังว่าโอ๊ยเบิ่งท่าแน่แบบนี้
โดย
ดูแลแหน่เด้อคุยโทรศัพท์กันหน่อยหนึ่งก็ไคอยู่เนาะ
อันนี้ก็น้องก็เบิ่งให้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เพิ่นก็ยังคิดหยังยังบ่ได้หลายแม่นเพิ่นก็
แม่น โอ้ยประสาเด็กน้อยเนาะ
ก็
แม่น
เราบอกเพิ่นก็สิบ่อันนั้นปานใดว่าซี้นะ
แม่น
โดยเราก็ต้องเบิ่งนำตลอด
ก็เว้าง่ายๆก็สิให้ทางพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี นี่เนาะให้เบิ่งคลิปหรือว่าเบิ่งคักๆก่อนจั่งสิมาเว้าเพิ่นในนั้นในนี้เนาะ
โดย
แม่นเพราะว่า
ก็ต้องศึกษาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าเว้าทางที่ดีเนาะก่อนเราสิอ่าโทรเข้ามาก็ก่อนสิโอ้สิลมเราก็ต้องถามว่าจะว่างบ่แบบนี้เนาะ
โดย
โดย
น้องนาเนาะ
โดยแม่น
แต่ว่าตอนนี้สะดวกคุยอยู่บ่
โดย
หรือว่าตอนนี้เจ้ายากลูกยากหยังถ้าบ่สะดวกก็ถ้าสะดวกแล้วก็แชตมาบอกเดี๋ยวข้อยสิโทรหาย้านเจ้าเปลืองเงินแบบนี้ก็ใครอยู่เนาะ
โดยโดยอันนี้แชตมาเนาะโทรโทรโทรสาวนาก็บ่ว่างเนาะสาวนาก็บอกเลยว่าสาวนาคาลูกอยู่เด้อ
อืม
แล้วก็แชตมาแล้วก็เอารูปผู้สาวโซนี่ว่ะผู้สาวข้อยก็มีว่าซั่นอ้าวก็ว่าผู้สาวมีคือสิโทรมาหาข้อยว่าซั่น
อืม
เออแม่น
อืมโทรมาเฮ็ดหยังจังนั้นเขาสิให้ข้อยได้ข้อยว่าซี้แล้วก็โทรโทรโทรมาอีกบัดนี้น่ะ
โดย
โอ
โทรมาเฮาบ่รับแล้วก็ด่าพ่อแม่เฮาว่าซี้นะ
้ บ่ดีเนาะ
โดยแม่นนิสัย
แม่น
โอ้
บ่ดี
คนแบบนี้ก็มีเนาะ
คันว่ามัก
<laughs>
แบบนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แท้
โดย
โดย
ถือว่าเพิ่นนี่บ่ฮักเราบ่จริงใจดอกเนาะ
โดย
ก็เราบ่ได้ลมกับเพิ่นเดะ
อืม แม่
โดย
แม่ขนาดที่ว่าได้ยินแต่เสียงก็ซื่อก็ยังถูกลา
แม่น
ก็เซินที่ว่าเราได้คุยกันเล็กน้อยนี่โอ้ยแฮ่งบ่เว้าเนาะ
แม่น
อืม
อันนี้ตอบคำถามบ่ฮอดคำสองคำซ้ำนะก็ด่าเราแหละว่าซี้นะ
อืม โดย
โอ้
ก็เชิญสิล้มกันโดนกันล้มกันโดนบ่นำค่าข้อยเทื่อ
ๆแม่น
โอ้
คันว่ามักฮักแท้ก็
เออ
แม่น
จริงใจแท้ก็เนาะ
ต้องเข้าใจกันเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
แม่นอันนี้ก็ส่วนหลายนี่โทรมานำเจ้านี่เป็นบ่าวไทยบ่
บ่าวไทยบ่าวลาวก็มี
หรือว่า อืม
โดย
แต่ส่วนหลายนี่คือสิแม่นบ่าวไทยเด้เนาะ
ค่ะอยากซ้ำๆกัน
โอ
โอ้คนงามเนาะ
้
โดย
มัน
คนงามไผก็อยากจีบ
<laughs> ไปก็อยากจีบ
โดยโดย
อยากซ้ำๆกันพู้นแหละ
โดย
แต่เพิ่นก็โทรมาแต่ละคนก็เข้าใจเจ้าอยู่แล้วว่า
โดยเข้าใจแต่มีผู้เดียวนี่แหละที่บ่เข้าใจ
โดย
อืม
โอ
อืมโดยๆๆ
โด้ย
คนลาวบ่คนนี่นะคน
ก็เว้าง่ายๆก็
แม่นคนลาวคนทางเหนือนี่แหละ
ลาว เอ่อ
โดย
เว้าง่ายๆก็สำเนียงของเอื้อยเพิ่นนี่
อืม ลาวเทิง
คนประเทศไทย
ม่วนเนาะ
เว้าง่ายๆลาวเทิงเนาะเพิ่นก็บ่สิบ่เข้าใจเรา
แบบสำเนียงของเพิ่นนี่นะ แม่
แม่
อืม
ก็บ่รู้คือกันก็บางคนเขาก็บอกว่าสำเนียงบ่คือหมู่
<laughs>
แต่สำหรับบ่าวเฒ่านี่ม่วนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ก็ โดยก็บ่รู้คือกัน
แม่น
แต่บางคนแต่บาง
เว้าม่วนเนาะ
โดย
คนเนาะผู้เขาบ่เคยเห็นน้องอยู่นี่เนาะ
โดย
เขาบอกว่าน้องหั้นบ่แม่นคนอยู่นี่
โอ
เป็นคน้ทางพุ่นเขาว่าซี้
เอ้า
แม่นแม่น
แต่น้องก็บ่รู้คือกันว่าสำเนียงเพราะว่าเป็นนำเฮาล้มผู้บ่าวแต่ก่อนอยู่พุ่นโดนโพดบ่ <laughs> มันก็เลย แล้วก็มีหมู่มีคู่ทางเหนือหลายว่าซี้หั้นนะโดย้สำเนียงมันก็เลยอยากออกไปพู้นหลายปีแล้วก็บ่แม่นว่าเราเฮ็ดเอาเดะมันก็เป็นแบบนี้แต่ใดแล้วเดะ
โอ แม่น โดยแบบ
โดย
โดย
เราเคยเด้เนาะเราเคยได้เราชินแล้วว่าง่ายๆเนาะ
แม่มันเคยแล้ว แม่มันติดมาหลายปีแล้วเดะ
แม่น
โดย
ก็ถ้าไผฟังก็สิอาจสิว่าบ่แม่นคนบ้านนี้คือเว้าในซั่นนะเอ้ย
แม่นขนาด
โดยโดย
ขนาดคนเขาบางทีเนาะเขาเห็นเนาะว่าหั้นนี่นี่เจ้า
อืม
เขาว่าเจ้าเป็นคนอยู่ไสเขาว่าสิอ้าวข้อยก็เป็นคนอยู่นี่แหละข้อยว่าข้อยสิเป็นคนอยู่ไสอ้าวเสียงปากเจ้าคือบ่คืออยู่พี่เขาว่าสิอ้าวข้อยก็บ่รู้คือกันแหละข้อยว่าข้อยก็เว้าแบบนี้แต่ใดแล้วเด้
แม่น อืม
<laughs> อืม
คล้ายคือทางเวียงก็แม่นเนาะ
หลายคนได้เว้าเนาะ
แม่น
โดย
แม่นคล้ายขึ้นทางผู้ทางเหนือ
แม่นก็เห็นคนเว้าหลายหลายคนอยู่ก็เท่าใดปีมาแล้วได้ยินเขาเว้านะแต่น้องก็บ่รู้แหละเนาะเพราะว่าน้องก็บ่ได้เฮ็ดเอาเดะเนอะก็คือแบบเราก็เว้าแบบนี้แต่ใดมาแหละว่าซี้หั้นนะ
แม่น อื มโดย
โดยโดย
ก็
แม่น
โดย
บ่ง่ายๆก็ม่วนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบนี้
โดย
คัก
<laughs>
<laughs> สำเนียงกันเนาะ
อ่าทางน้องเพิ่นก็เป็นคนอารมณ์ดีเนี่ยพี่น้องเนาะคนดุคนมันคนขยัน
โดยแม่น
ขยันเนาะ
ครบ ครบสุดเนาะ
บางคนก
แม่น
็ว่าเพิ่นนี่บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
เอาทุกอย่าง
โดย
กันว่าบางคนคอมเมนต์เข้ามา
แม่น บางคนเห็นนี่ก็สิ
จริงๆแล้วเพิ่นนี่เวียกนี่เยอะแยะ
แม่น
โดยก็
เอาทุกอย่าง
โดย
บางคนแบบว่าเพิ่นเห็นนำคลิปเฮานี่สิว่าอุ้ยสาวนาคนงามนี่บ่เฮ็ดหยังผู้จักว่าซั่นนะ
โดย ก็บ่แปลกบ่แปลกเพราะว่า บางคนก็บ่ได้เบิ่งเราจนจบคลิปเนาะแล้วก็
แม่น
แม่นแม่น
สิมาสรุปเอาสั้นๆจ้อๆว่าซี้นะเราก็บ่ว่าเพิ่น
แม่น
<laughs> โดย
เพิ่นบ่ได้เบิ่งชุดเนาะเพิ่นบ่จักเหตุการณ์เฮาแน่
โดยแม่นเพิ่นก็มาแบบเว้าเว้าเราแบบจ้อๆเลยหั้นน่ะบางคนก็ได้บ่
โดย
แม่น
จับปลายต้นชนเหตุอิหยังประมาณนี้หั้นน่ะ
โดย
โดย
แต่ว่าสรุปตอนนี้ยังว่างคือเก่า
ยังว่างคือเก่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี วัดทุกท่านเนาะ
โดย
เฮามาหาสาวนาเพิ่นก็เพิ่นก็ยังว่างคือเก่าเพิ่นยังบ่มีคนที่จริงใจพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าคนล้มนี่มี
มีแต่ว่าบ่ทันได้ตกลงปลงใจจักเทื่อ
โดย โอ
เพราะว่าเราก็เค้ยเจ็บมาแล้วว่าซี้นะเราสิก็สิมักไผสิอยู่กับไผใช้ชีวิตอยู่กับไผก็ต้องศึกษาเบิ่งก่อนว่าซี้หั้นน่ะ
โดย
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 ถ้าเพิ่นรักเราเพิ่นก็คงสิรอเราได้อะเนาะเพิ่นคงสิเข้าใจ
แม่น เฮาก็ต้องคุยๆกันไปโดนแหน่หน่อยนึงเนาะ
โดย แม่น
ประมาณอย่างเฮิงแท้ก็เดือนหนึงหรือสองเดือนก็ใครอยู่เนาะ
เดินกว่านั้นก็ดีคือกันเนาะ
โดย โดย
แม่น
กับลูกเพิ่นก็ยังน้อยแน่
บางคนก็ลมก็บ่เข้าใจเราบางคนก็ลมหาก็ลมก็อยากมาอยู่นำเราก็มีว่าซี้น่ะ
โอ
โดย
โด้ย
แต่ทางน้องก็ยังบ่ตกลงเนาะ
แม่นเราก็บ่ทันตกลงเนาะ
ปฏิเสธไปเนาะ
โดย
โดย
โดย อันนี้น่ะถามก่อนเฮาก็ยังบ่ได้ถามเนาะบ่อนที่เฮาอยู่นี่เมื่อก่อนเป็นร้านค้าบ่
โดยเป็นร้านค้าของน้องเอง
อ๋อ โอ้
โดย
อ้าวแล้วคือปิดซะ
ก็เนื่องจากที่ว่ามีลูกน้อยแล้วก็มันเฮ็ดบ่ได้หั้นนะ มันยากหลายอย่าง
อืม โดยๆรับภาระเนาะ
โดยแม่นน้องก็เลยไปปลูกมันเลี้ยงหมูแทนว่าซี้นะ
อืม โอ
พ้อที่จะแบบแบ่งเวลาได้
โดย
โดย อันนี้พัดว่าเราเราขายเครื่องบัดเฮ็ดทั้งเผอทั้งน้ำมันก็สิวนหลายอย่างว่าซี้นะ
โอ้ขายเฟอบ่เมื่อก่อนเนี่ย
โดยแม่น
โอ้ พวกขายเฟอขายน้ำเลย
อันอันที่ดินที่เจ้าปุกปุกนี่ก็แม่นที่ดินของเจ้าบ่
บ่แม่นอันนี้ที่ดินของลุงเพิ่นให้ปลูก
โอ้ของลุงเพิ่น
โดย
อ๋อบ่แม่นของเจ้าอีก
โดยแม่น
โอ้ของเจ้าแม่นแต่เฮือนพู้น
โดย
อืมที่เฮาสัมภาษณ์นี่ก็บ่อนร้านเก่าเพิ่นพี่น้อง
โดย
แต่คิดไว้อยู่บ่ว่าสิได้มาเปิดอีกนี่
ก็คันลูกใหญ่ก็เปิดคือเก่า
โอ้
อาจสิเปิดทั้งร้านแล้วก็เฮ็ดทั้งสวนแล้วก็สิยกเว้นหมูออกว่าซี้นะ
โอ้
โดย
บ่ได้พี่น้องเอ้ยคงคิดเพิ่น <laughs> ก้าวไกลอยู่เด้เนาะเพิ่นภาษาภาษาพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าแหละเราเฮ็ดบ่ได้เนาะ
อืม แม่น
เพราะว่าเราก็ต้องอยู่ร้านตลอดหรือว่าเฮ็ดอิหยังตลอดบางบางทีลูกเรามันบ่อยู่นิ่งเนาะ
โดย
มันก็เฮ็ดบ่ได้
โดย
เพิ่นยังเด็กน้อยนี่เนาะประมาณที่สองปีหรือสามปีก็สิไคอยู่เนาะ
โดย แม่น แม่น อันนี้ก็คือว่า <laughs> ซนหน่อยหนึ่ง
กับ โดยอีกอย่างก็เฮาก็ยังถ้าว่าแม่เฮาอยู่นำนี่ก็มันก็สิไคหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นก็ยังสิฝากแม่ได้แล้วเราก็ไปเฮ็ดเวียกว่าซี้หั้นนะ
อืม
เราก็ยังสบายใจได้ว่าซี้หั้นนะ
โอ
วาง้ใจ
อ่าเฮาก็ถามก่อนหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเฮามาเมื่อก่อนก็สาวนาว่าพ่อแม่แยกกันแต่ยังน้อยเนาะ
ได้
พ่อเจ้านี่คนบ้านอื่นบ่
คนบ้านค้อ
โอ
โดย
้แต่ว่าเพิ่นแยกไปเอาลูกเอาเมียใหม่บ่
เพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่เคยมีลูกมีเมีย
เพิ่นก็บ่ได้เอาลูกเอาเมียเลย
โดยแม่น
อ๋อเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ถามไถ่ข่าวว่าข่าวมาหาเจ้าอยู่บ่
ก็น้องไปตลอด
อืมยังผูกพันกับ้พ่อคือเก่า
โอ
โดยก็ไปคือเก่าถึงพ่อแม่สิเลิกกันก็ก็อันนั้นคือเรื่องของเพิ่นเนาะ
อืม แม
โด่ย
น
ก็เราก็คือเราเป็นลูกก็คือลูกคือเก่า
แม่น
โอ้
ก็ไปหา
พ่ออยู่
โดย
พ่อคือเก่า
ไสก็ไปคือเก่าโดย
อืมหากแต่คนบ้านค้อเนาะบ่แม่น
โดย
โดยแม่น
บ้านนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าทางเฮาก็โอ้ลมนำน้องเพิ่นหลายเลยเนาะสิให้ค่าเสียเวลาน้องเพิ่นเนาะเฮาก็รบกวนน้องเพิ่นก็หลายพอสมควรพี่น้องเนาะทางสแก้วก็เสียเงินให้เพิ่นพอได้ซื้อบัตรเติมเงินพอได้เติมใจคุยนำผู้บ่าวแน่เนาะพอมีคนแบบว่าได้คุยได้หยังได้คุยได้ครีมนำเพิ่นได้เนาะ
โดย เจ้า
อันนี้ก็จากบ่าวเฒ่าเนาะ
โอ้ขอบใจเด้อ
มีเงินอยู่สิบพันกีบพี่น้องเอ้ยโดย
อ่ะทางบ่าวสีพองเนาะให้เพิ่นอ่ะ
โดยขอบใจ
ผู้ละสิบพันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยพอให้เพิ่นได้ซื้อบัตรเติมเงินได้คุยนำผู้บ่าวแน่
โดย เนาะ
เนาะ
คือว่าได้คือว่าได้คุยกับทาง
โดย
เอฟ ซี เฮาเนี่ยเนาะ
แม่น
เพื่อเขาโทรเข้าหาเราหั้นนะ
แต่ว่าไผโทรเข้ามานี่ก็ต้องเห็นอกเห็นใจน้องเพิ่นนี่เด้อเนาะ
โดยฝากอีกเทื่อหนึง
เพราะว่า
ก็ให้เบิ่งคลิปก่อนเนาะ
บางที่ก็ แม่นบางทีก็ทางเด็กน้อยเพิ่นอาจสิงอแงตอนแลงเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นสิงอแงหลาย
โดย แม่นเพิ่นก็
โดยบ่คือแต่ก่อน
เพิ่นก็ใหญ่ไปนำแล้วเนาะ
โดย
ใหญ่ไปนำแต่ละมื้อก็อ่า
ก็
สิ
เป็นนำบาดแผลเพิ่นนำหั้นแหละบ่ เพิ่นอยู่บ่ม่วนแล้วเพิ่นก็เฮ็ด
เจ็บเนาะ
แม่น
ให้ไห้โดย
เด็กน้อยแบบ
โอ
แม่น
มัน้เจ็บทนบ่ไหวเนาะ
โดย เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่บ่ค่อยไห้
โอ
ปกติเพิ่น้สิบ่ค่อยไห้
โอ
อืม้โดยๆตอนนี้เพิ่นนอนบ่ตอนนี้
โดย โดย นอน
อืมจำพ่อหั้นแหล้วอยากเห็นลูกเพิ่นอยู่ข่อยน่ะอยากเห็นบ่สิเจ้าไป
เนาะเนาะตั้งแต่นั้นก็ยังบ่เห็น
บ่เคยเห็น
แม่น
<laughs> ลูก
โอ
เพิ่นนอ้น
ไผมาก็ยังบ่เห็นลูกเพิ่นเลยไผก็ยังบ่เห็นลูกเพิ่น
ย แม่น อยากเห็นลูกสาวนาอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าว่า
หากหากเห็นบ่ได้เด้เพราะว่าเรายังนอนอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
เลายังนอน
แม่น
โอ
อาจ้สิเพิ่นนอน
เอาเป็นโอกาสหน้าเนาะ
ไปเอาโอกาสหน้าเนาะ
โดยโดย
โดย ถ้ามาถ้ามีโอกาสอีกเนาะมายามใดก็ย้านแต่ว่านอน
โดย
<laughs> ถึงมาถึงช่วงน้องนอนเนาะ
โดย
โดย
ก็ปกติเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเด็กน้อย
โดย
<laughs> อ่า
นอนชุบเลือดชีวิตเจ้า
อ่ะโอเคว่าแนวใดพวกเฮา
โดยเฮาก็สิ
อ่า
โดย
บ่รบกวนเพิ่นเนาะสาวแก้ว
ก็คือเว้าแหละเนาะ
แม่น
ก็โอ้ลมทางเพิ่นนี่ก็โดนพอสมควร
เฮาก็ แม่นได้โอ้ได้ลมทางน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็มาแต่เลี้ยงหมูเมื่อยๆเฮาก็ยังได้อันว่ามาอันขอยืดเวลาเพิ่นหลายพอสมควรเนาะ
โดย โดย
โดยกระชั้นทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อนางเด้อ
โดย
ก็ขอให้น้องพ่อคนที่จริงใจเนาะขอให้พบเนื้อคู่ไวๆนี่เด้อ
อืมโดย
โดยฮะสั้นๆทางชุมเวก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะโดยอ่ะสบายด
สบายดี
ี
สำบายดี
โอเคเนาะเป็นจังไดเนาะเฮาก็ได้สัมภาษณ์สาวหน้าไปเป็นทีมห้อยเนาะพอพี่น้องหลายตั้งเฮาก็สิบ่เว้าหลายเพราะว่าเขาสัมภาษณ์หลายคนเนาะแล้วเฮาสิส่วนมากเฮาสิให้อั่นส่วนหลายสิให้ผู้เดียวเนาะที่จะเป็นคนถามเนาะแต่ว่าเฮาสิถามหลายคนมันก็สิสับสนกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะบ่าวสิพ้องก็หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่สนใจเพิ่นก็หรือว่าให้ทักทายสบายดีทั้งบ่าวสีพองก่อนก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะให้รู้จักทั้งบ่าวสีพองก่อนก็ได้เดี๋ยวบ่าวสีพองจะติดต่อไปให้ทั้งเพิ่นเลยเนาะอ่ะบ่าวสีพองก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะก็ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบ่าวสีพองในเด้อคอมเมนต์มาบอกบ่าวสีพองแน่ว่าเบิ่งอยู่ทางใดเนาะ เอฟ ซี บ่าวสีพองนี่อ่ะบ่าวสีพองก็สิได้ลาแหละขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง